สูดลมหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง ผ่อนหายใจยาวๆช้าๆทางลงปาก ยาวๆช้าๆดีมาก ขณะนี้ กายของท่าน ได้ผ่อนคลาย ได้เบาสบาย สุขใจ ในสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ คือสะสมเสบียงบุญ เพื่อเปลี่ยนภพภูมิ เพื่อยกระดับจิตวิญญาณการเป็น คนที่มีคุณภาพ มนุษย์ที่มีคุณภาพของชีวิต รู้จักแยกแยะ ผิด ชอบ ชั่ว ดี บาป และบุญ กุศลที่สร้าง ไม่ยึดติดวัตถุถาวร เข้าใจของสัจธรรม ในการ ตั้งอยู่ ดับไป ว่าคนเรา จะรู้เรื่องการปล่อยวางได้นั้น ทุกคนย่อมล้วน รู้ของเรื่องอัตตาตัวตน ความยึดติดนานา ในการเป็นมนุษย์ ที่ได้เกิดมา เพราะในจักรวาลนี้ มีจักรวาลของโลกมนุษย์เท่านั้น ที่มีเป็นมิติที่สามก็คือการยึดติดและเวียนว่ายตายเกิด มีจิตอย่างรัก โลภโกรธหลง แก่งแย่งชิงดีชิงเด่น ปะปนกับมนุษย์ที่มีจิตเทวดาคือจิตชั้นพรหม พรหมวิหารสี่ หรือมิติที่ห้า ฉะนั้นเมื่อเติบโตขึ้นมา ทุกคนย่อมล้วนเจอคำว่าอัตตา ของของฉัน ชีวิตของฉัน ความเป็นฉัน ความเป็นตัวของเรา แบบนี้ขั้นตอน การดำเนินชีวิตกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิต มันทั้งหมดล้วนคืออัตตาทั้งสิ้น ทุกคนต้องผ่าน สิ่งนี้มา ให้ได้รู้ว่าอัตตาคืออะไร วัตถุคืออะไร ความสุขคืออะไร บาปและบุญคืออะไร ฉะนั้น จึงมี พระพุทธศาสนาได้กำเนิดเกิดมาให้เราได้เรียนรู้ ในการปล่อยวาง เมื่อรู้แล้ว ต้องวางลง ถ้าเราไม่อยาก เจอบทเรียนซ้ำๆในด้านลบที่เจ็บปวด ถ้าเราไปยึดติด เมื่อเราเรียนธรรมะ เราเรียนสมาธิ เราเรียนกฎจักรวาล เราเรียน จูนจิตกับพลังจักรวาล แห่งสากล คือปรับจิตยกระดับจิต ปัญญาเราแตกฉาน เราจะเข้าใจถึงสัจธรรมของธรรมชาติ ของจักรวาลนี้ที่เราได้อาศัยอยู่ เราจะเข้าใจมากขึ้นถ้าเราได้ลงมือทำแล้วเรียนรู้กับธรรมชาติ การเป็นตัวตนของเรา กับทุกสรรพสิ่ง แล้วเรามาพิจารณาด้วยสติปัญญาของเรา ใช้ปัญญานำทางไม่ได้ใช้อารมณ์ นำทาง ใช้ปัญญาคือลงมือทำ คำสอนที่ได้มาเรียนรู้ที่ได้มาลงมือทำเมื่อทำแล้วก็พิจารณา เป็นอย่างไร สุขไหม ทุกข์ไหม นั่นคือใช้ปัญญา ดีขึ้นไหม อัตตาตัวตนของเรา นะคะเราต้องแยกแยะให้เป็นนั่นคือผู้มีปัญญา เมื่อเราแยกแยะเป็นแล้วเราจะเข้าใจถึงสัจธรรมการตั้งอยู่แล้วดับไปการพัดพากการจากลากฎแห่งกรรมกฎการสะท้อนกลับทั้งปวง จากนั้นมันจะเข้าสู่ การปล่อยวาง ทุกอย่าง มันจะเข้าสู่สัจธรรม อนัตตาศูนย์ มันจะการปล่อยวาง ไม่จับ ปล่อยวางไม่ใช่เฉื่อยนะลูก เราไม่จับ ยกขึ้นมา แล้วคิดหรือกังวลนานา กับสิ่งนั้น ทั้งวันทั้งคืน ทั้งเดือนทั้งปี นั่นคือการยึดติดนั่นคืออัตตา นั่นคือเราไม่ได้ใช้ปัญญานำทาง เรียนแล้วไม่ได้ทำ ก็เราก็จะต้องยอมรับสภาพการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมินี้ไม่ได้ไปไหน ฉะนั้นพระพุทธองค์ สอนให้เรายกระดับจิตเอาความสุขนำทางใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนของท่าน แล้วเราจะรู้เข้าใจถึงแก่นสัจธรรม เข้าสู่การขอขมากรรม นะโมตัสสะสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมัฏฐาโม
กัมมจุติสัมพุทโธ
กัมมจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ขอโหสิกรรม
ขอโหสิกรรม
ด้วยสัมพุทโธ
ด้วยสัมพุทโธ
สัพพัง
สัพพัง
อาปาราทัง
อาปารา
ธมัตถเมพันเต
ขมัตถเมพันเต
อุกาสะทวารตะเยนะคตัง
อุกาสะทวารตเยนะคตัง
สัพพังอาปาราทัง
สัพพังอาปาราทัง
ขมัตถเมพันเต
ขมัตถเมพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจกัมมัง
สันจิจกัมมัง
อสันจิจกัมมัง
อาสันจิจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุ
อาโหสิกัมมัง
อาโหสิกัมมัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
หากข้าพเจ้าชื่อนามสกุล
หากข้าพเจ้านามสกุล
จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
ต่อพระพุทธธรรม
ต่อพระพุทธพระธรรม
พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด
คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด
คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาท
คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาท
กว่าวิชาความรู้ให้กับลูก
วิชาความรู้ให้กับลูก
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่เมตตาจุนเจือข้าพเจ้า
ที่เมตตาจุนเจือข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้
ในชาติปัจจุบันนี้
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ในชาติใดๆก็ตาม
ในชาติใดๆก็ตาม
รวมทั้งปฐมชาติ
รวมทั้งปฐมชาติ
ปฐมกัปทั้งปวง
ปฐมกัปทั้งปวง
รวมถึงกรรมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า
รวมถึงกรรมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต
ได้โปรดอโหสิกรรมนั้น
ได้โปรดอโหสิกรรมนั้น
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ได้โปรดอย่าจองเวร
ได้โปรดอย่าจองเวร
จองกรรม
จองกรรม
ต่อกันตลอดไปอีกเลย
ต่อกันตลอดไปอีกเลย
แม้แต่กรรมที่ทุกดวงจิต
แม้แต่กรรมที่ทุกดวงจิต
ในภพชาติปัจจุบันนี้
ในภพชาติปัจจุบันนี้
รวมถึงปฐมชาติ
รวมถึงปฐมชาติ
ปฐมกัปทั้งปวง
ปฐมกัปทั้งปวง
ที่ได้ล่วงเกินกับข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ได้ล่วงเกินกับข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ขอยกถวายพระพุทธเจ้า
ขอยกถวายพระพุทธเจ้า
เพื่อเป็นอภัยทาน
เพื่อเป็นอภัยทาน
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้
ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ครอบครัวข้าพเจ้า
ให้ครอบครัวข้าพเจ้า
บุตรหลาน
บุตรหลาน
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความโชคดี
ความโชคดี
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
พบแสงสว่าง
พบแสงสว่าง
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ควร
สิ่งที่ควร
สิ่งที่ถูกต้อง
สิ่งที่ถูกต้อง
ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด
ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด
นิพพานะปัญจโยโหนตุ
นิพพานะปัญจโยโหตุ
พนมมือว่าตาม ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงจิตใต้สำนึกทำงาน พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย
พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย
สังขาตังโลกวิทู
สังขาตังโลกาวิทู
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ขอทรงได้โปรด
ขอทรงได้โปรด
มารับทราบ
มารับทราบ
ร่วมอนุโมทนาบุญนี้
และร่วมอนุโมทนาบุญนี้
ลูกขอนำบุญกุศลนี้
ลูกขอนำบุญกุศลนี้
ผ่านพระแม่ธรณี
ผ่านพระแม่ธรณี
ให้ถึงทุกภพทุกภ
ใหู้ถึงทุกภพทุกภูมิ
มิ ทุกมิติ
ทุกทุกมิติ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
หยาดน้ำจาก สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ
สัทธาโหนตุ
อเวราสุขาชีวิโน
อเวราสุขาชีวิโน
กตังปุญญัง
กาตังปุญญัง
พลังมยหัง
พระรังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
พระวันตุเต
ขออานิสงส์ผลบุญนี
ขอ้อานิสงส์ผลบุญนี้
จงถึงแก่
จงถึงแก่
ยกที่กรวดน้ำขึ้นแป๊บนึง หลับตา พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมะถาโม
กัมมจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆขอโหสิกรรม
กรรมใดๆ ขอโหสิกรรม
ด้วยสัมพุทโธ
ด้วยสัมพุทโธ
วางลงค่ะพนมมือบุญใด
บุญใด
กุศลใด
กุศลใด
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
และในวินาทีนี้
และในวินาทีนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
มีกำลังกาย
มีกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
กำลังสมาธิ
กำลังสมาธิ
กำลังสติปัญญา
กำลังสติปัญญา
มีศีลดี
มีศีลดี
มีจิตดี
มีจิตดี
มีปัญญาดี
มีปัญญาดี
อันหนึ่งหากข้าพเจ้า
อันหนึ่งหากข้าพเจ้า
ยังวนเวียนว่ายตายเกิด
ยังวนเวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งนี้
อยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา
เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
มีผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้อง
มีผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้อง
จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานเถิด
จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานเถิด
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
บุญบันดาลให้สมปรารถนา
บุญบันดาลให้สมปรารถนา
มีสิ่งดีมีโชคลาภทุกเวลา
มีสิ่งดีมีโชคลาภทุกเวลา
เทพเทวาทั่วฟ้าดินอวยพร
เทพเทวาทั่วฟ้าดินอวยพร
ให้ร่ำรวยเงินทองมหาศาล
ให้ร่ำรวยเงินทองมหาศาล
มีเงินงานไหลมาไม่ขาดสาย
มีเงินงานไหลมาไม่ขาดสาย
ทุกวันคืนราบรื่นและผ่อนคลาย
ทุกวันคืนราบรื่นและผ่อนคลาย
คิดอยากได้สิ่งใดสมใจปอง
คิดอยากได้สิ่งใดสมใจปอง
ไปที่ไหนให้มองเห็นเป็นโอกาส
ไปที่ไหนให้มองเห็นเป็นโอกาส
ตัดสินใจไม่มีพลาดถูกเสมอ
ตัดสินใจไม่มีพลาดถูกเสมอ
มีคนดีชี้ทางรวยมาพบเจอ
มีคนดีชี้ทางรวยมาพบเจอ
อย่าได้เผลอเชื่อใจในคนพาล
อย่าได้เผลอเชื่อใจในคนพาล
ขอให้พบแต่สิ่งดีในชีวิต
ขอให้พบแต่สิ่งดีในชีวิต
เกิดนิมิตคิดได้สิ่งที่หวัง
เกิดนิมิตคิดได้สิ่งที่หวัง
อย่าได้มีอุปสรรคใดมาขวางทาง
อย่าได้มีอุปสรรคใดมาขวางทาง
ทุกสิ่งทุกอย่างสดใสไม่พลาดเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างสดใสไม่พลาดเลย
สาธุ สาธุ สา